มาอยู่กันในจุดนี้นะครับในจุดนี้จะเป็นทางด้านตัว หินมันจะมีรูปไปตัวพวกแบบดึงๆอยู่ข้างใน3ตัวนะครับให้เรามารวบรวมมันให้ครบนะฮะ จุดที่1เลยนะครับไปตัวเนี้ยมันอยู่ตรงข้างล่างนะครับอยู่ตรงแบบพื้นไม้ตัวนี้เลยนะครับแล้วเมื่อเราไปชนมันเนี่ย มันจะขึ้นไปข้างบนนะครับมันจะพาเราลอยไปเรื่อยๆแล้วออกไปทางขวา นะครับ แล้วเราจะเห็นบ้านข้างหน้านะข้างในไอ้บ้านที่เนี่ยมันจะเป็นม้าที่ยังไม่ทาสีนะครับให้เราสับเป็นสีเหลือง นะครับสับเป็นสีเหลืองแล้วก็ยิงเข้าไปในม้านะครับไอ้ตัว วิญญาณไอ้หนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนต่อนะฮะ พอมาจุดนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ยิงลูกโป่งข้างๆนะฮะให้มัน เขาเรียกนะเป็นสีนะครับผมแล้วก็พวกนี้เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปตรงกลางนะฮะก็เป็นอันเสร็จสำหรับจุดที่1นะครับ จุดที่2เลยนะครับก็จะต่อจากนี้เลยนะครับให้เราวิ่งไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับทำการดึงสลิงนะครับสองจังหวะนะแล้วก็โดดไปในรูนะครับในรูนี้จะมีทางด้านตัว monster นะอยู่ข้างในแล้วก็ทำการเคลียร์มันนะครับเมื่อเคลียร์มันเสร็จเราก็เปิดกรงให้ครบ3กรงนะฮะในกรงซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นไอตัว วิญญาณดึงๆเนี่ยนะฮะ มันจะวิ่งออกมานะครับแล้วก็พามันไปอยู่ตรงจุดตรงกลาง นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่าเสร็จใน จุดที่2นะครับ ต่อมาเลย นะครับจุดที่3ให้เรามองไปข้างบนฟ้านะครับ ตามจอยนะอยู่ตรงข้ามกับชิงช้านะครับผม เราก็ดึงสลิงแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการยิงพ่นสีผมก็ยิงสีแดงไปนะจริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกับสีนะอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดยิงไม่ติดก็ลองสีแดงดูนะครับมันจะเป็นกังหันที่บินอยู่ไกลๆนั่นแหละฮะจริงๆมันอยู่ตรงข้างหน้าเรานะครับก็ให้ยิงใส่ตูดมันนะฮะ ยิงใส่ฐานมันมันจะลอยไปข้างหน้านะครับเมื่อลอยเสร็จปั๊บเราก็ทำการดึงสลิง มันจะพาเราไปจุดนี้นะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยนสีนะครับไอตัวล่าง2อันที่จะเป็นดาวเนี่ยให้ใช้สีฟ้ายิง นะครับ แล้วก็ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยให้ใช้สีเหลืองยิงนะครับถ้าเรายิงถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะเป็นเฉดสีออกมานะคือจะเป็นรูปดาวแบบมีวิ่งวิ่งวับวับออกมาข้างนอกนะครับเมื่อเรายิงเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ไอตัววิญญาณที่อยู่ข้างบนที่ไม่ยอมเดินลงมาเนี่ยมันจะวิ่งลงตรงกลางเองนะครับแล้วก็ทำการชนปึ๊กเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะมันก็จะเข้าไป อยู่ในหิน3อันครบแล้วก็ให้เรานั่งชิงช้าต่อนะครับพอนั่งชิงช้าเสร็จปั๊บมันก็จะปลดล็อกกล่องข้างหน้าเราอีกครั้งหนึ่ง นะฮะก็เป็นเสร็จสำหรับจุดนี้เลยนะครับ